I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวขี้เมาอีกแล้วนะครับผมนะเออ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวค็อกเทลนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ ก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับวันนี้เนาะก็ พาทุนมา หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะก็จะขอซื้อฟีเจอร์แบบแจ่มๆแล้วกันนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้นะผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมนะ ก็จะขอซื้อเบสสิบเลยแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะอ่ะไปดูกันเลย โอ้โหเสียงจัดจ้านเหลือเกินนะ เอาสวยงามฮะ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ โอ้โหดูวายมาดูวายมาไม้แรก นี่โป๊ะโอ้โหกำไรเฉยไม้แรก ตบมือข้างเดียวไม่ดัง เพราะอีกข้างใส่ถุงมืออันแน่นะครับนะ ก็ถือว่ามาสวยเลยนะไม้แรกนะครับโอ้โหเป็นไง สุดเต็มคาราเบลจริงๆนะครับนะโอ้โห ลูกนี้ยัดไปเลยไม้หนึ่ง ไม่น่าเลยแบบปอบเงย อ่ะกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับรำคาญเสียงมัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับไปรุ่นนะ เออมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแก้วแก้วเอ้ยไม่ใช่แก้วนี่เป็นอะไรวะเหมือนบุหรี่ โอ้โหเป็นไงสุดจัดนะครับทุกคน นะโอเคนะครับก็ขออนุญาตก็หยุดไปเหมือนเดิมรำคาญเสียงมันนะครับนะติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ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 ๊กอยู่นั่นแหละนะครับนะอ่ะโอเคไปดูกันต่อเลยนะครับวัยรุ่นนะ เอาเริ่มจะว่าวนะครับจังหวะนี้นะ เอาแล้วไง เอาโอ้ยได้อยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับนะ โอ้โห big win น่าจะ big win ทุกรอบอ่ะผมดูทรงแล้วนะ วันนี้มันมาเว้ยใกล้จะสิ้นเดือนนะครับนะรู้ๆกันอยู่นะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับเอา เอา เอาซ้อนเอ้ยไม่ซ้อนเหรอ นึกว่าซ้อน โอ้โหอะไรวะเลยไปหมดเลยนะครับอือ เฮ้ยสวย ไอ้ไม่รอเขานึกว่ามันจะซ้อนเมื่อกี้โอ้ยหัวจะปวดนะครับนะ โอ้โหทำเป็นเล่นไปซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหสามพันกว่าไปแล้วนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นไงแปดร้อยนะครับหวานเจี๊ยบไปดิ โอ้โห เอา โอเคนะครับสิบหมุนก็ จบกันมาที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะทุกคนนะอ่ะฮะไม้นี้ขอจัดหนักๆไปเลย ไม้นี้จัดหนักๆไปเลยนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะวัยรุ่นนะ จัดให้รู้ไปเลยนะครับนะ อ้าวสวยงามฮะ เต็มกันละเบี้ยว เฮ้ย ไม่มาเหมือนเมื่อกี้เลยโอ้โห โอ้ยตะแก้ววายมาช่องหนึ่งนะอย่างสุดเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหดู อะไรกับนี่อ่ะ เฮ้ยวายมาอีกแล้วนะครับสามตัวอีกแล้วทุกคนแก้ว โอ้ยถ้ามาเป็นแก้วอ่ะ ยังไงก็สุดอยู่แล้ว โอ้โหเสียดายจัดนะครับทุกคน มันน่าจะเป็นแก้วนะเมื่อกี้นะเออ โอ้ยเกินไปกูนะ อ่ะขอให้มันไหลไปเองแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะทุกคน อ่ะโอเคนะครับ เมกานะฮะอ่ะอีกห้าหมุนทุกคน สิบหมาอีกแล้วเว้ยสามแถวดอกนี้เป็นแก้วเต็มกาลาเบลไปวัยรุ่นปุ๊บปึ๊บโอ้โห ตบมือข้างเดียวไม่ดังถ้าไม่ใส่ถุงมืออันแน่หมื่นแปด ไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะ สิ้นเดือนนะครับ ไม่ใช่สิ้นเดือนใกล้จะสิ้นเดือนนะครับนะ เป็นไงเต็มกาลาเบล เพราะว่ากลางกลางเดือนนะก่อนหน้านี้นะโอ้โห ผมไม่ลงคลิปเป็นอาทิตย์อ่ะโดนยับนะครับโดนยับ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะ หมื่นแปดนะครับนะเออสวยงามฮะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับอีกสี่หมุนนะ โอ้โห ใครสิไปต่อนะครับอุ้ยต่ออุ้ยแก้วอุ้ยเป็นไงเป็นไงเอ้าปราบ ปราบ โอ้โหสุดจริง เจ็บมือไม่อยากจะตบดัง โอ้โห ดูเอานะครับเอาเรื่องจริงๆทุกคนโอ้โหเป็นไง หวานเจี๊ยบ ก็ไม่รู้สินะนะครับ อ่ะโอเคครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะ โอ้โหสองหมื่นเก้า ดิบดิบนะครับมันงี้ดิบดิบเฮ้ยมีต่อด้วยนะ <laughs> บันเทิงและงานนี้ซื้อไปสองพันกว่า ก็ไม่รู้สินะนะครับ เต็มเต็มสูบจริงๆ โอ้โหมาดูมาปรับก็ไปให้ปรับก็ไปให้คูณมันเยอะนะครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคนซื้อไปสองพันสองห้าสิบแต่ห้าหมื่นสี่ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง คือสุดจริงๆนะครับนะโอ้โหเป็นไง โอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับสามพันแปดสิบสี่โอ้โหเป็นไง เอานึกว่าหมดแล้วเมื่อกี้ ก็ถือว่ามาแบบ สุดจริงๆนะทุกคนนะเออ ก็โอเคไม่ไปต่อแน่นอนนะครับโอ้โหเป็นไงครึ่งแสน หวานเจี๊ยบนะครับพันสองครึ่งแสน <laughs> ใกล้จะสิ้นเดือนนะวันนี้ก็เล่นเป็นคืนที่ยี่สิบแปดเลยนะทุกคนนะเออ ยี่สิบแปดนะอ่ะโอเคก็สอนนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนโอ้โหจุกๆเลยคลิปนี้นะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผมจุกลูกหวานเจี๊ยบเออ